หนาวเข้ามาเยือนหมู่บ้านเหมันอีกครั้งแล้วเหรือเนี่ย แล้วคุณยายดอกปุยฝ้ายล่ะ เตรียมของขวัญไว้ให้เพื่อนแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วล่ะ ช่วยเอาของขวัญชิ้นนี้ ไปให้เพื่อนของฉันที่อาศัยอยู่บนยอดภูเขาหิมะทีนะ
อยากรีบไปเจอเพื่อนที่ว่าเร็วๆแล้วเนี่ย นะนี่เธอเป็นใครกันน่ะ เหมือนก้อนน้ำแข็งยักษ์เลย
จะมาเป็นเพื่อนกับฉันใช่ไหมะ แฮ่ เป็นไง น่ากลัวไหม เดิมทีฉันเป็นเยติตัวใหญ่เบ้อเริ่ม เชื่อใจฉันนะ เธอมาเป็นเพื่อนกันเถอะ
มาเป็นเพื่อนกันไหม สโนว์คิง ว้าว
คุกกี้น้ำแข็งได้สติแล้วเหรอ
คงจะถึงเวลาแล้ว
อย่าหายไปคุกกี้น้ำแข็ง ในที่สุดก็เหมือนว่าจะมาถึงยอดภูเขาหิมะแล้วเลยล่ะ เพื่อนของคุณยายดอกปุยฝ้ายอยู่ในสถานที่แบบนี้น่ะเหรอ
ข้าไม่หนาวแล้วก็ไม่เหงาด้วย เพียงแค่ต้องการแค่ชิ้นส่วนน้ำแข็งที่ส่องประกายอย่างเย็นเยือกให้กับโลกนี้อยู่เสมอ
ไม่เจอกันนานเลยนะ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ที่ฉันดูแลอยู่นะ การต่อสู้ครั้งนี้จะถูกบันทึกไว้ว่ายังไงกันนะ
ฉันก็อยากที่จะมีเพื่อนแบบสุดๆเลย
ฉันก็ด้วย เหมือนเราได้ใกล้ชิดกันขึ้นมาหน่อยเลยนะ
คุกกี้รันคิงดอม ฉันนี่เป็นน้ำแข็งย้อยที่ไม่เหงาที่สุดในโลกเลยจริงๆ
ก็ตาม teaser เลยนะครับในการอัปเดต patch ใหม่ คุกกี้รันคิงดอม patch ฤดูหนาวในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะเป็น episode พิเศษนะครับบทเพลงฤดูหนาวของเยติน้ำแข็งย้อยก็จะเหมือนกับรัดแคมนะครับแล้วก็มังกรแก้วมังกรใช่ไหมแล้วก็จะมีพวก Summer Soda Rock กับอของนางเงือกนะครับอะไรพวกนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นเยติน้ำแข็งย้อยนะครับเรื่องราวพวกนี้ข้ามๆไปแล้วกันนะ ก็ใช้ปากกาลมหิมะนะครับเหมือนเหมือนกันนั่นแหละเป็นตัวที่มันเติมให้อัตโนมัตินะ แล้วก็กิจกรรมพวกนี้ได้รับพวกสิ่งต่างๆมี Catnip Coin นะครับกับร้านค้า Catnip Coin ไว้แลกของ อ่าก็จะมีการสุ่มแห่งตำนานผลึกเกล็ดหิมะนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นการกลับมาสุ่มซ้ำนะครับของราชินีน้ำแข็งนั่นเองนะ ใช้ที่สุ่มแห่งตำนานผลึกเกล็ดหิมะ ใช้ร้อยอันต่อการสุ่มหนึ่งครั้ง แล้วก็เขาบอกว่าอัตราการได้รับถูกตั้งไว้ค่อนข้างสูงนะครับ ไม่รู้สูงจริงไหมนะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกัน แล้วก็จะมีอัญมณีแห่งชีวิตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไอเทมใหม่สำหรับอัพ gemstone นะ ของเจ้าราชินีน้ำแข็งด้วย แล้วก็จะมีกล่องเลือก กรณีสุ่มถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะครับ อ่า ถ้า สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้งก็จะเป็นเหมือนกับไอเนี้ย สุ่มแบบเดียวกับตัวล่าสุดก็จะเป็น King Potted นะครับ เออ น่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า แล้วก็จะมีเนี่ยก็คือในการหา gemstone นะครับของเจ้าราชินีน้ำแข็งสมรภูมิแห่งการพิสูจน์นะครับ ก็จะมี สิบ ชั้นเหมือนกับเจ้าแบ็คเพิร์ลแล้วก็ นางฟ้าทะเลนะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์ gemstone หิมะหมื่นปี ก็เมื่อใช้นะครับจะ ทำให้พลังน้ำแข็งแข็งแกร่งขึ้น ไม่ได้รับผลกระทบในการเพิ่มหรือลดความเร็วโจมตี แล้วก็สร้างพายุหิมะนะครับ สร้างความเสียหาย มี debuff เกล็ดน้ำค้างในการโจมตีครั้งสุดท้าย กองหิมะหมื่นปีนะครับ จะสร้างความเสียหายแล้วก็ติดสถานะสถานะแช่แข็ง กรณีไม่ติดแช่แข็งนะครับ ก็คือพวกต้านสถานะ จะอยู่ในสถานะไอเย็นก่อน แต่ว่าสุดท้ายก็จะติดกลับมาติดแช่แข็งอยู่ที่ ก็เหมือนบังคับติดเหมือนกับเจ้า แสงจันทร์นะครับ ที่มันจะมีสถานะง่วงนอนก่อนประมาณนั้นแหละ เอฟเฟกต์ผู้นำนะครับ เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำแข็งนะครับ ก็แน่นอนนะ คราวนี้จะมีการเพิ่มธาตุน้ำแข็งให้กับพวกตัวเก่าๆ ก็อย่างเช่นซอเบ แล้วก็เท่าที่ดูก็รู้สึกจะมีเจ้าน้องแกะปุยฝ้ายไหมแล้วก็เจ้า น้ำตาลหิมะนะครับ ที่คราวนี้มี candy ด้วย โดยสถานะแช่แข็งนะครับทำงานเนี่ยอัตรา ไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะ เมื่อโจมตีธาตุน้ำแข็งใส่เกล็ดน้ำค้าง อาจจะสร้างปริมาณเกล็ดน้ำค้างนะครับ ซึ่งแน่นอนนั้นจะเป็น combo ทำให้ซอเบเก่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็แน่นอนแล้วว่าคราวนี้ผมคิดว่าซอเบน่าจะกลับมาแหละ ในทีม meta น้ำแข็งนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ปลุกพลังนะครับ เออจะบอกว่าเจ้าตัวราชินีน้ำแข็งเป็นตัวที่เข้ามานานแล้วนะของผมปัจจุบันก็เก้าดาวแล้วใกล้จะขึ้นสิบดาวแล้ว เพราะฉะนั้นปลุกพลังอ่า ห้าดาวเนี่ยคิดว่าทำได้ค่อนข้างจะง่ายนะ แต่ว่าต้องอัพ gemstone ถึงสิบห้าก่อน ก็จะมีเพิ่มพลังชีวิตนะครับ ป้องกันโจมตีลดเสียหาย แล้วก็มีการเปิดใช้งานนะครับในการป้องกัน block buff นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่า block buff ค่อนข้างสำคัญนะครับ เวลาเจอกับเจ้าสตาร์ดัสอะ แล้วก็ในสมรภูมิแห่งการพิสูจน์นะครับ ได้รับอัญมณีแห่งชีวิต แต่ว่าผมไม่ชอบระบบนี้อย่างนึงก็คือมันทำได้ค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าเกิดสายแบบเติมน้อยสายฟรีอย่างเงี้ย มัน run ยิ่งถ้าไม่มี Kingdom Pass อะมันได้วันละได้อาทิตย์ละเจ็ดอันอย่างเงี้ยเจ็ดครั้งก็ค่อนข้างจะทำยากมากๆนะ กว่าจะได้รีวิวน่าจะนาน แล้วก็คุกกี้ตัวใหม่นะครับ คุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย น่าจะเรียกว่าเยตินี่ขี้มูกย้อยมากกว่า เป็นระดับ special นะครับ โดยเจ้าตัวนี้ จะเป็นสายรักษานะครับ เป็นการ heal แล้วก็มอบ buff ซึ่งไม่บอกว่ามอบ buff อะไรนะนะ โดยความสามารถของมันนะครับจะมีการพุ่งเข้าไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็สร้างกำแพงน้ำแข็งนะเป็น barrier ด้วยร่างเยติเพื่อปกป้องผองเพื่อนนะครับ ก็ให้นึกภาพว่าตอนแรกเป็นตัวเล็กเป็นตัว heal ก่อนแล้วก็พอพุ่งเข้าไปเหมือนกับกลายเป็นเยติยักษ์นะครับสร้างกำแพงน้ำแข็งในการเป็นพูดง่ายคือเปลี่ยนเปลี่ยนจากสาย heal เป็นสายแท้งอะเวลาใช้ skill อะ ซึ่งกำแพงนี้นะครับจะดูดซับความเสียหายนะนอกเหนือจากความเสียหายทางอ้อม แล้วก็ความเสียหายต่อเนื่องนะครับ ของคุกกี้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะ จะคล้ายๆกับโล่โฟกัสของโฮลี่อ่ะ แล้วก็อยู่กลับกลับกลับเข้ามาในร่างเดิมนะครับ แล้วก็เป็นตัว heal ต่อ จะสร้างความเสียหายน้ำแข็งย้อยให้แก่เหล่าศัตรูด้วยเท่ากับความเสียหายบางส่วนที่ได้รับ ก็คือมันดูดซับในร่างตัวใหญ่แล้วก็สะท้อนกลับไปนะครับ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวต้องมาดูพวกเปอร์เซ็นต์กันนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น special ในการได้รับอ่ะมาดูการได้รับกันนะ มันเป็นศาลาแห่งคำสัญญา ก็คือมันจะเข้าไปอยู่ในวิจัยโนมน้ำตาลให้นึกภาพง่ายๆมันคือระบบเดียวกับฟักไข่ Snapdragon นั่นแหละ โดยจะต้อง บรรลุค่าสูงสุดก็คืออ่าอย่างเจ้า Snapdragon จะต้อง หนึ่งพันสองร้อย องศาใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะมีเกรดโดยจะสามารถใช้น้ำตาลบริสุทธิ์นะครับในการกดใช้ได้ สาม ครั้งต่อวัน แล้วก็ reset นะครับตอนสี่ทุ่มเหมือนเดิม สะสมได้สูงสุด สิบห้า ครั้งแน่นอนนะระบบนี้ผมเกลียดมาก คือในช่วงแรกกว่าจะได้สักตัวตัวแรกอ่ะมันล่อไปเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ ถ้าเกิดยิ่งแบบคนสายฟรีแล้วก็แบบเออไม่มีไม่ได้เติมแพ็กเกจในการปั๊มช่วงแรกอ่ะได้ยากมากๆ แต่ว่าในระยะยาวอ่ะทุกคนมันจะได้มีโอกาสในการได้ สิบ ดาวอยู่แล้วนะ แต่ว่านั่นแหละมันจะลำบากสำหรับคนที่แบบเออเนี่ยอย่างผมเนี่ยต้องมารีวิวเงี้ย เผลอๆสัปดาห์แรกยังไม่ได้ตัวแรกหรอกถ้าเกิดดวงไม่ดีจริงๆนะครับ สำหรับระบบแบบเดียวกับเจ้า Snapdragon นะในการฟักไข่ แล้วก็มีในรอบนี้มันจะไม่มีเนื่องจากไอ้ตัวนี้มันไม่ได้เข้ามาเป็นตู้ raid ไงก็จะมีการสุ่มอวตารนะครับ เพิ่มขึ้นมานะ เป็นการสุ่มฤดูหนาว ซึ่งใช้คริสตัลได้นะอันนี้ โดยมีโอกาสในการได้รับนะครับคุกกี้ rerun นะครับจะเป็นซอเบ ลูกสนปุยฝ้ายโกโก้แล้วก็น้ำตาลหิมะนะคิดว่าพวกนี้ก็คืออยู่ในสายท้ายของฤดูหนาวนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ได้เป็นธาตุน้ำแข็งทุกตัวได้อย่างโกโก้ไม่น่าจะใช่ ลูกสนนี่ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ แล้วก็หินวิญญาณถูกตั้งไว้ค่อนข้างสูงนะครับเขาบอกว่า rate up แล้วก็คุกอาจจะมีการันตีนะครับ epic กรณี สุ่มครบสิบร้อยครั้งเนี่ยจะออกออก epic หนึ่งตัวนะครับ จริงๆพูดถึงว่าค่อนข้างเกลือนะร้อยครั้งนี่คือ ล่อไปกี่โลล่ะสิบโล สิเออประมาณสิบโลสิบครั้งอะ ถ้าไม่ได้ epic สักตัวก็คงจะนั่นแหละแย่เขาเลยการันตีมาให้นิดหน่อยนะแค่นี้พิเศษคุกกี้น้ำตาลหิมะนะครับ Snow King ช่วยด้วยนะครับก็คือ Snow King แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบในการเพิ่มหรือลดความเร็วนะครับหลังๆอ่ะ เอ่อตัวใหม่ๆเข้ามาจะมีความสามารถนี้หมดนะเหมือนกับว่าแบบไม่ให้ ไม่ให้ถูกลดความเร็วได้แล้วก็ไม่ให้ถูกลดเพิ่มความเร็วได้นะครับเพื่อไม่ให้ไปใช้ในทีมที่เป็นความเร็วโจมตี แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับแก่เป้าหมายที่แช่แข็งมอมโลดพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ จะดูดซับความเสียหายนะครับ ให้เฉพาะกับตัว น้ำตาลหิมะนะ ก็เหมือนกับว่าทำให้นางอึดขึ้นอ่ะ อืม รับความเสียหายแทนสร้างโล่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็ต้องมาดูกันว่าทำให้ยืนยืนได้นานพอไหมที่จะแบบแสดงศักยภาพนะครับสำหรับตัวนี้นะ ลานแห่งโชคชะตานะครับ ก็แน่นอนนะ เป็นคุกกี้ตัวใหม่นะครับ เยติ แล้วก็ที่เท่าที่เห็นก็จะมีซอเบ ราชินีน้ำแข็ง ปุยฝ้าย อะไรพวกนี้แหละ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลานแห่งโชคชะตาก็คงจะรู้ดีกันอยู่แล้วสำหรับการเพิ่ม buff ท็อปปิ้งพิเศษนะครับ ก็พวกพวกตัวที่อยู่ในลานแห่งโชคชะตาเนี่ยใช้งานได้นะครับ ปรับปรุงศึกแข่งผู้พิทักษ์นะครับ เปลี่ยนจาก หกสิบ wave เป็น ยี่สิบ wave อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าปกติค่อนข้างจะเสียเวลามากนะ แต่ว่าจะมีการแยกระดับนะครับ ก็คือมีทั้งหมด หก ระดับนะครับ Easy Normal Hard Expert Master Infinity นะครับ ก็คือ wave สั้นลงนะ แต่ว่าต้องลุยระดับที่ทั้งหมด หก ระดับนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับ อันนี้คือปรับมาส่วนหนึ่งก็คือให้คนที่เล่นใหม่ๆสามารถ เคลียร์ wave ได้นะครับในระดับต้นๆนะ ก็คือแบบถ้าไม่ไหวก็ไปลุยพวก Easy Normal Hard อะไรพวกนี้ แล้วก็เพิ่ม tier นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเนื่องจากว่าคนเล่นเนี่ยมันมีน้อยลงแล้วเขาก็เลยเพิ่มระดับเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มีโอกาสได้ไปถึงระดับสูงขึ้น แล้วก็ได้รับรางวัลที่มากขึ้น รางวัลเคลียร์ wave แบบเดิมนะครับ ก็จะหายไป แล้วก็กลายเป็นการเคลียร์ในระดับ Expert แทนนะครับ คนที่เคลียร์ wave หกสิบ แล้วก็จะไม่มีรางวัลนี้แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชัน Artifact นะครับ ซึ่งจะเกี่ยวกับระบบธาตุนะ เป็นระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นก็คือน่าจะต้องอัพ Artifact ให้ตรงกับธาตุ แล้วก็ใช้ทีมธาตุนะครับ ปัจจุบันก็จะมีอะไรอะไฟ น้ำ พิษ แสงใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ยที่เขาเข้ามาคือน้ำแข็งอ๋อแล้วก็มีดินด้วยนะครับ พูดง่ายว่าน่าจะใช้ทีมที่เป็นเอฟเฟกต์จากธาตุอ่ะ เป็นธาตุทั้งทีมอะคิดว่าน่าจะจบเร็วกว่าประมาณนั้นแหละ แล้วก็มันเป็นเหมือนเป็นไอเทมที่ใช้อัปเกรดเฉพาะช่วงเวลานะครับพอจบซีซั่นก็รีเซ็ต อันนี้ก็พวกปรับเอฟเฟกต์ต่างๆเกี่ยวกับเอ่อไอตัวที่เป็นคบเพลิงอ่ะเออที่ช่วยจริงๆมันเป็นแค่การทำให้คุกกี้นะครับเป็น handicap level นะครับขึ้นมาที่ หกสิบ อันนี้ก็จะไปกลายเป็นหก สี่สิบ มั้งรู้สึก แล้วก็มีการพุ่งตัวนะครับตามปริมาณคุกกี้ที่เลเวลของใหม่คือ สี่สิบ นะครับ มันเหมือนกับช่วยทำให้ช่วงต้นน่ะย่นล่นเวลาไปนิดหน่อยนะ การปรับครั้งใหม่เนื่องจากว่า wave มันสั้นลงก็เลยเหมือนกับว่าปรับการพุ่งตัวให้มันน้อยลงประมาณนั้นอ่ะ อ่าแล้วก็จำนวนเหรียญที่ใช้นะครับก็น้อยลง จริงๆไม่ค่อยสำคัญหรอกเพราะว่าปกติปัจจุบันนี้เหรียญค่อนข้างจะล้นๆอยู่แล้วร้อยกว่าล้านนะ อื่นๆก็นี่แหละพวกปรับ นั่นแหละการพุ่งตัวนะครับระยะเวลาของ buff ตัวนี้ให้มันสั้นลงเพราะว่า wave มันสั้นลงประมาณนั้น แต่ว่าจะไม่มีการใช้งานพุ่งตัวในระดับ Master Infinity นะครับเพื่อความยุติธรรมนะ เพราะว่ามีการแข่งเรื่องของเวลาไงอื่นๆก็เป็นพวกการคืนเหรียญอะไรประมาณนี้นะ ก็ข้ามๆไปไม่ค่อยสำคัญ เอฟเฟกต์ธาตุนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นพิพิธภัณฑ์กิลด์นะครับ เพิ่มหอประวัติศาสตร์สองซึ่งจะมีเพิ่มเติมอีกหกห้องนิทรรศการนะครับ buff เพิ่มขึ้นก็ทำให้การตีบอสกิลด์ได้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็พวกเอฟเฟกต์อื่นๆนะครับในการลุยด่านอะไรง่ายๆขึ้นนะ แล้วก็การบริจาคนะครับจะมีการแบบเออเหมือนกับบริจาคครั้งเดียวอันนี้ควรจะทำตั้งนานแล้วเสียเวลาในการบริจาคนะครับ ปรับปรุงห้องผสมเวทมนต์นะอ่าก็คือแยกเป็นสองแท็บนะครับของวัตถุดิบเฉพาะแล้วก็ แล้วก็รายการทั่วไปนะ เพิ่มธาตุแสงให้กับคุกกี้รสชูครีม ทั้งตัวปกติแล้วก็ตัว candy พิเศษนะครับ ก็น่าสนใจนะในอนาคตคิดว่าน่าจะมี combo ของธาตุแสงเพิ่มเติมเข้ามาด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือเพิ่มตั๋วนะครับการเข้าสมรภูมิก็คือตัวที่ใช้หา ตัวอัปเกรดยา stone นั่นแหละก็ดีแล้วนะครับว่าปกติได้อาทิตย์ละเจ็ดครั้งเองใช่ไหมต่อให้มี Kingdom Pass ก็ แค่ครั้งแค่อาทิตย์ละสิบนะครับก็ไม่รู้ว่าเพิ่มสักยี่สิบว่าน่าจะดีนะ เพราะว่าหาได้ยากมากๆกว่าจะแบบทำยา stone ได้อะกว่าจะพอกว่าผมจะได้รีวิวนี่ล่อไปบางที สองสาม สัปดาห์ แล้วก็แก้ไข bug นะครับของว่าสิบพิษโอเคประมาณนี้แหละแต่ว่าสิ่งที่น่าขัดใจก็คือว่ายา stone ของราชินีน้ำแข็งอะผมไม่แน่ใจว่าด้วยการเพิ่มต่อให้การเพิ่มขึ้นมาแล้วผมไม่รู้ว่าจะได้รีวิวตั้งแต่วันแรกๆไหมเพราะว่ายา stone เนี่ยเลเวลต่ำกว่าสิบเนี่ยมันคือรีวิวยากนะ ในขณะที่ตัวใหม่อย่างเจ้าเยติน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็นระดับ special ซึ่ง special ก็นั่นแหละระบบฟักไข่นะครับกว่าจะได้ตัวแรกมาก็นั่นแหละน่าจะใช้เวลานาน รวมๆก็เป็น patch ที่น่าสนใจแหละแต่ว่า รู้สึกข้อจำกัดจะค่อนข้างเยอะโอเคประมาณประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วไปเจอกันในตอนอัปเดตสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ